เพื่อนๆคะวันนี้น้ำจะมีวิธีการลบ คลิปที่ผิดกฎนะคะ ให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ได้ วิธีนะคะ
Der fährt hier immer raus.
เราจะลบคลิปไหน จะรอให้ Facebook มาเตือนเราหรือเปล่านะคะ น้ำอ่ะ คือถ้าเกิดเรารอ Facebook มาเตือนใช่ไหมคะ มันก็จะยากมาก บางทีเขาเตือนเรา เรา ก็แบบยังไงอ่ะ เราแทบจะไม่รู้เลยว่าอันไหนมันผิดหรือไม่ผิด เพราะว่าเขาอะเสนอเพลงมาให้อย่างเพลงที่มีลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางทีเราใส่ไป มันผิด คือของน้ำอะเคยใส่ไปแล้วมันก็ผิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยน้ำก็เลยอยากมาบอกเพื่อนๆว่า อะไรบ้างที่ผิดนะคะ ที่ตามความคิดของน้ำนะ ที่ประสบการณ์ของน้ำ 1คลิปที่ไม่เป็นต้นฉบับ ไม่เป็นต้นฉบับยังไง เวลาที่เราทำคลิปออกมา แล้วเราเอาไปลงช่องดำกับช่องแดงก่อนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย Facebook เขาก็จะรู้ได้ว่ามันไม่เป็นต้นฉบับ เนื่องด้วยนะคะ ตอนที่เราอนุญาตให้ Facebook อะค่ะ เขาล่วงรู้ว่า เราอะ แบบเข้าไปในแกลเลอรี่ของเราได้ล่วงรู้ข้อมูลของเราได้ เขาก็จะรู้ว่าเราอะอัปโหลดลงไปในช่องแดงกับช่องดำแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถรู้ได้นะคะ เสร็จแล้วอะ คลิปที่ไม่เป็นต้นฉบับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเอาเพลงที่เขาไม่อนุญาตนะคะที่มีลิขสิทธิ์นะคะ เขาไม่อนุญาตให้เราอะเอาส่วนนั้นนะคะมานะคะมาใส่เพลงมาใส่ในคลิปของเรา พอถ้าเขาไม่อนุญาตแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าคลิปเราอ่ะ มันโดนลิขสิทธิ์ติดแดงใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปของเรา มันไม่เป็นต้นฉบับทั้งหมด เราไปเอาคลิปของคนอื่นมารีมิก อันนี้เขาอนุญาตนะคะ ยังอนุญาตอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเอาคลิปของคนอื่นในทีวีอะไรเงี้ย มาตัดลงในช่องของเราหรือว่าเอาคลิปของคนอื่น คลิปพระคลิปอะไรเงี้ย บางทีอาจจะติดนะ อันนี้เป็นการสมมุติฐานของน้ำแล้วก็ประสบการณ์ของน้ำที่เคยทำมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ ไปลบได้ นะคะ วิธีการลบเดี๋ยวน้ำจะให้ดูคลิปนะคะว่าลบยังไงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ ไปทำได้เมื่อตรงนั้นนะคะเกิดปัญหาหลังบ้านส่งออกมาว่าเราอ่ะไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์นะคะ เราสามารถเริ่ม เราดู dashboard ทุกวัน เราต้องดู dashboard ทุกวันใช่ไหมคะ พอมันเริ่มติดอะค่ะ ให้เรารีบไปไล่คลิปที่มันเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่ต้นฉบับอะให้เริ่มไล่เลยนะคะ เพราะว่า Facebook อะถ้ามันมีคลิปใดคลิปหนึ่งติด มาตรฐานมันอะนะคะ สร้างรายได้ ทั้งหมดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่คลิปเดียวแล้วอย่างอื่นสร้างได้นะคะ <laughs> มันก็คือถ้าผิดอันนึงแล้วก็ทั้งหมดอ่ะจะสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องดูแดชบอร์ดแล้วเราก็เริ่มลบจากวันที่ผิดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการนะคะ เราไปหน้า Facebook หลักของเรานะคะ ไปที่จุด 3 จุดตรงข้างแดชบอร์ดเนี่ยค่ะ กดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเลือกที่บันทึกกิจกรรมนะคะ กดลงไปค่ะ เนี่ยก็มีข้อมูลต่างๆอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราไปเลือกตรงที่โพสต์สาธารณะนะคะ เนี่ย ตรงโพสต์สาธารณะเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกได้นะคะ สมมุติว่าอันนี้นะคะ น้ำลบไปแล้วเนาะ น้ำลบไปแล้ว น้ำรู้ว่ามันติดตั้งแต่ 3 วันที่แล้วใช่ไหมคะ น้ำก็ลบคลิปที่มันเป็นปัญหาหรือโพสต์ที่มันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ต้นแบบอะค่ะ ลบไปแล้ว ทำง่ายๆก็คือคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงจุดสี 3 จุดเนี่ยนะคะ แล้วก็ย้ายไปที่ถังขยะนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆลบผิดใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถออกไปนะคะ แล้วก็ดูที่ถังขยะนะคะ ถังขยะว่าเราลบอะไรบ้าง เราจะเอากลับคืนมาก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ กู้คืนไปที่โปรไฟล์นะคะ เราก็สามารถกู้ได้ อันนี้ก็เป็นเมนูที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ กิจกรรมสตอรี่เนี่ยค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาดูกิจกรรมของเราได้นะคะว่าเราลงสตอรี่อะไรไปมั่งนะคะ มีอะไรที่ผิดไปมั่ง แต่ตรงนี้มันจะเป็นรูปของน้ำเฉยๆเนาะ มันจะไม่เหมือน อันก่อนหน้านี้ที่น้ำแนะนำว่าให้ไปลบตรงสตอรี่เลยใช่ไหมคะ แท็กสาธารณะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาศึกษาดูได้นะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็มีคนแท็กน้ำมาเยอะเหมือนกันนะคะ การแท็กนี่ ในส่วนตัวน้ำคิดว่ามันเป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ใจดีนะคะ น้ำจะบอกว่าเขาสามารถส่งเราเป็นสแปมเขาได้นะคะ ถ้าเขาแจ้งเราว่าเขาแจ้งทาง Facebook ว่าเราเป็นสแปม เราจะโดนนะคะ โดนข้อหาอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีๆกับเพจเราเนาะ อ่าฮะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆก็ดูไว้นะคะ แล้วก็ไปศึกษานะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ